คือยังหลับตาย่างนะ นี่แหละเรื่องของเรื่องมัน โอ้ย จั่งว่าเป็นบ่คือบ้านคือเมืองเขาหยังว่า คันเป็นผู้อื่นมันเป็นบ้าเบิดเด้ เพราะเฮาหวังมรรคหวังผลเด้ เฮาหวังเป็นพระอรหันต์ เฮาบ่ได้หวังสิ่งนี้ นี่คือทางผ่าน เฮาก็ฮู้จักอยู่ พอแต่เท่านั้นปั๊บ มันขึ้นมาปั๊บ มาพิจารณาตัวนี้ ป๊าด มันคือว่างอิหยังกะด้อกะเดี้ย นี่เรื่องของเรื่องมัน มาพิจารณาตัวนี้ มันคือว่างอิหยังกะด้อกะเดี้ย ค่อยพอสักพัก พอสักพัก ดูมันอีก 7 มื้อนี่ล่ะ ดูมันอีก 7 มื้อ บ่เฮ็ดหยังเด้ เบิ่งมันอยู่จั่งซี้ล่ะ มื้อที่ 7 ไสยาสน์ลงนี่ อันนั้นเด้บัด ไสยาสน์ลงนี่ ส่ำนี่ล่ะ ไม้บ่ใหญ่เด้ นี่ ส่ำนี่ล่ะ นี่ล่ะ เฮาเอาพาดไว้นำเก้าอี้ เก้าอี้สองตัว ตัวหนึ่งอยู่นี่ ตัวหนึ่ง ตัวนี้พาด มันเป็นไม้ตรงไม้นี่เขาเจ้าเอาซ้อนกัน บ่ให้มันเอนแฮง ซ้อนกันสามตัว บ่ให้มันแข็ง อยู่ในวัดนั่น เราดึงไม้มา เพราะเฮาอยู่จั่งซั้นเด้ เฮาบ่ค่อยอยู่ดีเด้ เฮาอยู่ดีแล้วมันขาดสติ เฮาสินั่งอยู่จั่งซั้น เวลานอนก็นอนไสยาสน์ลงจั่งซั้น ตะแคงขวาอย่างเดียว ตก แต่ใหม่ๆก็ตกอยู่ แต่ว่าต่อไปต่อมา คือจั่งพวกกะปอม พวกอีกาเฮานี่แหละ มันบ่ตกเด้ นั่นแหละ เฮาฝึกเฮาขนาดนั้น นี่ฝึกสตินั่น โอ้ย บัดนี้เวลามันสิเป็น พอไสยาสน์ลงจะได้ โลก ว่ามันโลกระเบิดอีกแล้ว เห็นบ่ล่ะ คือตูมเลย เห็นบ่ล่ะ ร่างนี่ว่ามันทะลุไปเบิดในโลกธาตุต่างๆ ร่างนี่ มันนี่ร่างรวมกันได้บัด ตุ๊บตับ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 เข้ามา ใหญ่ก็ใหญ่โพด มันสิเป็นเบิ่งเนี่ยล่ะ อุ้ยน่ะ ตีนอยู่อันขั้วโลกใต้ หัวอยู่ขั้วโลกเหนือ นอนตะแคงขวาไสยาสน์ ตั้งสติไว้แล้ว หมุนได้บัด เร็ว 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 ภูเขาเหล่ากาแหลกละเอียดเลยเด้ สนั่นหวั่นไหวเลย มันหมุน หมุนไปทักษิณาวัตร หมุนตอนนั้นซ่าซ่าเลย ไวขึ้น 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 เร็ว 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 ต้นไม้ต้นอะไรนี่ กระจัดกระจาย ปลิวระนาดราบในพื้น พื้นเรียบไปหมด ให้หินเม็ดทรายมันเห็นเบิด จักต้นไม้ต้นอะไรไปไสมันลากไปเบิดเด้ นั่นน่ะ เป็นอยู่อำเภอเมืองลับแล อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ นี่มันเป็นอยู่อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์นี่ ที่เฮาเป็นอยู่ ที่เฮาสู่ฟัง เฮาไปเฮาไปสู่หม่อง เฮาจะไปพาลูกไปตามธรรมรอยธรรม มันบ่อย ขี้ปะติวดอก <laughs> มันหน่อยเดียวเด้นั่น อันนี้ไปสู่หม่อง โอ้ย ตายพอดีนั่นน่ะ เมื่อย